ทำไมต้องมานั่งทำเอกสารรายงานส่งคุกกี้ครีมคลอตเต็ดในที่พักด้วย
เอสเปรสโซ่ในยามเช้าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆ สำหรับฉันแล้ว จะมีสมาธิทำงานได้ก็ต่อเมื่อได้ดื่มกาแฟในตอนเช้า
แล้วทำไมต้องลากข้ามาด้วย
เพราะเราต้องทำภารกิจร่วมกันไม่ใช่เหรอ แล้วในการเขียนรายงานเกี่ยวกับภารกิจ ก็จำเป็นต้องมีข้อมูลจากเราทั้งสอง แค่อยู่เงียบๆสักครู่ แล้วก็คอยตอบคำถามที่ฉันจะถามแล้วกัน ได้ไหมล่ะ
โอ้ย น่าเบื่อจริง โอ้ ตรงนี้มีหนังสือพิมพ์ด้วย น่าเบื่อแบบนี้อ่านรอดีกว่า ใช้มือเขียนงั้นเหรอ ข่าวรายวันทันเหตุการณ์อาณาจักรวานิลาครั้งที่สิบห้า เหล่าคุกกี้มากมายมารวมตัวกันเพื่อร่วมการประชุมสมัชชาของอาณาจักร และหนึ่งในสิ่งที่น่าประทับใจที่เกิดขึ้นก็คือ ความปรารถนาที่เป็นจริงของเหล่าคุกกี้จากหมู่บ้านผู้แสวงบุญที่อยากจะมาเยือนอาณาจักรนี้สักครั้งในชีวิต โดยเฉพาะผู้แสวงบุญสอบตกที่ตื้นตันมากจนเป็นลมล้มพับ จนต้องนำตัวส่งที่พักบริเวณใกล้เคียง และเป็นที่น่าเสียดายที่เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้แสวงบุญสอบตกยังไม่ได้พบหน้าคุกกี้เพียววานิลาสักครั้ง เรียนเวทมนต์คาถาใหม่ที่โรงเรียนเวทมนต์ เมื่อไม่นานมานี้พบว่าพอใช้เวทมนต์รักษาที่คุกกี้เพียววานิลาสอน ลูกเกดทั้งหมดก็กลายเป็นองุ่นสด ทั้งนี้มีเหล่าคุกกี้มากมายที่กำลังตามหาลูกเกดกันอยู่ แล้วก็กำลังกังวลว่าจะทำยังไงที่จะทำให้องุ่นพวกนี้กลับมาเหี่ยวจนเป็นลูกเกดเหมือนเดิม <laughs> พอได้อ่านแบบนี้แล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นการใช้ชีวิตที่น่าสนุกจริงๆ
สวัสดี เอ๊ะ คุกกี้รสเอสเปรสโซ่กับคุกกี้รสมาร์ทแลนด์มาที่นี่ตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
สวัสดี ท่านคุกกี้เพียววานิลา
กำลังดื่มกาแฟอยู่นี่เอง
ใช่แล้ว ตอนที่เห็นอุปกรณ์ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร แต่กาแฟที่นี่อร่อยกว่าที่คิดอีก เทียบกับที่อื่นก็นับว่ายอดเยี่ยมเลย
ข้าเองก็ชอบดื่มกาแฟที่นี่ พวกคุกกี้ในที่พักนี้มักจะทำอาหารอย่างใส่ใจนะ ได้ยินว่าเจ้าก็มาจากสาธารณรัฐแครมเหมือนกันนี่ ที่นั่นเป็นที่แบบไหนเหรอ
เป็นที่ที่เท่สุดๆเลยล่ะ มีอาคารสูงเทียมฟ้าที่มีหลังคาแหลมคล้ายเปลือกหอยกาบและหอยสัง มีเรือที่ลอยอยู่ในน้ำทะเลใสๆ มีเรือบินที่ล่องลอยอยู่บนฟ้า แล้วก็เหล่าคุกกี้มากมายที่มีความสุขจนยิ้มไม่หุบ จะมีประเทศไหนที่ยอดเยี่ยมไปกว่าบ้านเกิดของข้า <laughs>
ไม่ว่าประเทศไหนต่างก็มีเรื่องน่ายินดีและเรื่องน่าเศร้าทั้งนั้น สาธารณรัฐก็เหมือนกัน หลังจากเกษียณจากงานวิจัยแล้ว ฉันเองก็อยากจะอยู่ในที่ที่เงียบสงบและผ่อนคลายแบบนี้ แต่แน่นอนว่า ตอนนี้ก็ยังมีงานอีกมากมายรออยู่
ฮะ จะมาอยู่ที่อาณาจักรวานิลางั้นเหรอ
ก็เป็นอย่างที่คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ว่านะ ที่นี่น่ะมีแต่ความสงบสุขจริงๆ
แต่แต่ก็ไม่ปฏิเสธหรอกว่าที่นี่น่ะเงียบสงบและก็มีแต่คุกกี้ใจดี อาณาจักรวานิลาเองก็เป็นอาณาจักรที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน <laughs>
ไม่เหนื่อยเหรอ ออกมาทำความสะอาดพื้นแต่เช้าแบบนี้ทุกวัน
ไม่เหนื่อยเลยสักนิด พอได้เห็นพื้นสะอาดแล้วรู้สึกดีนะ ถ้าอยากให้ฉันช่วยทำตรงไหนก็บอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะทำความสะอาด ยันขนนกกาที่อยู่ในบ้านเธอให้เกลี้ยงเกลาเลย
ขยันทำความสะอาดกันแต่เช้าเลยนะ
คุกกี้เพียววานิลา วันนี้ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะ
หืม
อ๋อ ความจริงแล้ว เห็นว่าเธอมีเรื่องให้คิดเยอะ พวกเราก็เลยเป็นห่วงนะ ท่าทางการประชุมสมัชชาจะทำให้เหนื่อยน่าดูเลย
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ แน่นอนว่ามันเป็นงานที่ไม่ง่าย เพราะต้องคิดหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะปกป้องเหล่าคุกกี้ให้ได้นะ แต่พอเห็นทุกตัวช่วยจัดงาน ช่วยรับแขก แล้วก็ช่วยเตรียมการต่างๆอย่างดีแบบนี้ ก็รู้สึกอุ่นใจมากเลยล่ะ ขอบคุณนะ ทุกตัว
พวกเราก็ดีใจที่ได้ช่วยนะ พอคิดว่าได้มีส่วนร่วมในงานที่สำคัญขนาดนั้น ก็ภูมิใจมากเลย
นั่นสิ ตอนที่อยู่ที่หมู่บ้านที่ถูกทิ้ง คงไม่คิดว่าจะได้ทำงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ฉันเองก็รู้สึกขอบคุณที่ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แล้วก็มีความสุขแบบนี้
ต่อไปก็อยากจะทำให้ที่แห่งนี้เป็นอาณาจักรที่มีความสุขต่อไปเรื่อยๆ มันจะต้องเป็นแบบนั้นแน่นอน ได้พูดคุยกับเหล่าคุกกี้เยอะกว่าที่คิดไว้อีกนะ ดีจังที่ได้ออกมาเดินรอบอาณาจักรแบบนี้ รู้สึกเหมือนได้สะสางความรู้สึกต่างๆแล้ว อีกไม่นาน การประชุมสมัชชาก็จะเริ่มขึ้นแล้วสินะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องยอมรับ เพราะนั่นก็คงเป็นสิ่งที่เพื่อนๆคิดว่าดีที่สุดอยู่แล้ว
หวัดดีคือคือคุกกี้เพียววานิลาอยู่ไหม การประชุมสสมัชชาใกล้จะเริ่มแล้วล่ะ
ได้เวลาแล้วสินะ ขอบคุณที่มาบอกนะ จะไปเดี๋ยวนี้ละ